นี่ของน้องแค้นของน้องแค้นจ้าแม่แป้งเฮ็ดไว้ให้ลูก อันนี้ของเจ้าของโอ้ยนี่จ้าของเจ้าของ มีหยังใส่แล้วจ้าลืมซื้อขาไก่ พี่น้องจ้ามื้อนี้เฮ็ดขนมจีนน้ำยาให้ลูกชายกินจ้ะชายหลามัก อืมเขาแม่แป้งก็เฮ็ดต่างหากเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าเฮ็ดเผ็ดแยกออกมาให้เขาอ่ะบอกละอ่ะแคนเดี๋ยวเร็วนั่งกินดีๆ มันออกจะเผ็ดนิดนึงนะแม่แป้งกลัวจังเลย เผลอใส่คู่กันกับไอ้พริกนั่นเผ็ดบ่เนาะบอกลาเอ้ยลูกเอ้ยอืมหอมเด้อเป็นน้ำจีนน้ำยาให้เขาต่างหากนะอุ้ยเอาอีกเอาอีกเอาอีกเอามาลามามามาอืมของปมนะอุ้ยตายแล้วแม่บ่ได้เบิ้งลูกแม่เขาแต่เบิ้งกล้องโทษทีโทษนะครับอ่านี่แหละแม่แปงว่าอยากให้เขากินเองพวกจังซี่อาหารบางอย่างนะแม่แปงให้ลูกกินนะคะแต่ว่าอาหารจังซี่นะแม่แปงมักป้อนเขานะคะมันอันนี้มันมันกระเด็นนะจ๊ะไปถึกตาใหญ่เขาโอ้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 ตายอืมแซ่บนะบอกลาเนาะน้ำจีนน้ำยาด้วยจ้าเด้อเฮ็ดแบบสูตรปกติเฮาเลยจ้ะสูตรผู้ใหญ่เลยจะใส่พริกให้เขาหน่วยหนึ่งสำนันบักลากินเผ็ดอยู่บักลาพ่อกินเผ็ดได้อยู่แต่ว่าอันอ้ายเขาบ่ค่อยกินเผ็ดปานใดปาดสดน้ำบ่ลูกสดน้ำจักหน่อยอะสดน้ำอะสดน้ำก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวหนูอย่าเพิ่งก่อนค่ะอืมสดน้ำน้ำจีนอ่ะบักลาเอาอีกสดน้ำน้ำจีนอ่ะอืมคักบ่บาดนี้
ทำแบบไม่ได้ใส่พริกเลยนะ
อืมใส่พริกให้เขาหน่วยหนึ่งเดี๋ยวหน่วยหนึ่ง
ไม่หมายถึงของเรา
ของเราใส่ต้องบอกหลายเผ็ด
แม่ทุ่ม
ไม่ลืมไอ้พริกไอ้เนี้ยมันเผ็ดไอ้พริกไอ้แช่แข็งเนี่ยของเรามันเผ็ด
โอ้ no
ไม่ไปใส่พริกแห้งเพิ่มอีกตั้งบอกหลาย
ตาย
สิเหลือที่เฮาปะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่
Ken attention please.
โผดพ่อบอกหม้อบอกแตงลูกข่อยวิดสมอกะ
Nej.
แน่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 
วิทาวิทา
อเล็กซานเดอร์ vill du ha också?
โอ้เคน
Vill du ha Thai spaghetti?
ได้ขนมไปแล้วคุณแม่แล้ว
ปา
Standard podcast.
อืม ให้ลูกกินก่อนจ้ะแม่กินทีหลังคือเก่า คนเป็นแม่เนาะจังซี่แหละ อันนี้กินเองบ่ได้ดอกจ้ะพี่น้องจ๋า คุณนะ อืม แซ่บอร่อยหลาย ปลาร้าใส่สองบวยเต็มๆ คันบ่ฮอดปลาร้าน้องเคนกินบ่เป็นจ้ะ ปลาร้าต้องถึง มื้อนั้นบ่ได้ถ่ายเบิ่ง น้ำปลาร้าใส่ชูรสหน่อยนึงใส่อันน้ำบักขามจ้ำข้าวเหนียวให้ลูกกินโอ้ยบักหลาฟาดเอาฟาดเอา อ้าย มาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่กินข้าวโอ้ยกินขนมจีนนำน้องเคนนะจ้ะเด้อ ลุงป้านะอาจ้ามาเด้อมา ก็มี ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดนะคะทุบใส่แล้วแต่ว่าไออะไรกระชายนะคะ กระชายแม่แป้งปั่นใส่กับหอมกระเทียม แล้วก็พริกหน่วยหนึ่งหน่อยน้อยให้เขาไปโลดใส่ไปเลยแล้วก็ใส่ชูรสหน่อยนึงใส่เกลือแล้วก็ใส่ปลาร้าสองกับสองกระบวยพนะ อุ้ยกินก็กินโลดจะมาเฮ็ดจังซี่ปะปะ มือพู้นแล้วข่อย มีอีกตั้งบักหลายลูกแม่เฮ็ดไว้ให้หลายอยู่ เอาลูกอ่ะ กินอิ่มแล้วแม่ก็สิกินต่อ อย่าบอกว่าบ่นเด้อบอกลูกว่าแม่ ลูกหลาอะ หลา อืม อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเด้อ เอาลูกอะ แค้นแค้นน้องแค้น แม่จะได้กิน คำโปมใหญ่ๆโหลดอ่ะ อืม อุ้ยอิ่มแล้วคายแล้วเผ็ดแล้วพี่น้องจ๋าปานนี้ซ้ำนี่ละ น้องเคนบายบายก่อนสวัสดีครับก่อนเร็วบายบายก่อนลูก บายบายครับ ไหน ท่านจะอิ่มซ้ำ ถอยตั้งรักคำโปมโพด อ๋อนึกว่าสิอิ่ม หมดแล้วเอาอีกบ่ บิดอเมียละ จับหนึ่งใหญ่ๆเลยแหม ยังไม่สองถ้วยเลยเขายังไม่มีอิ่มจริงๆอ่ะ เขากินสองถ้วย ทุกครั้งเขากินขนมจีนเขากินสองถ้วยค่ะสองจับนะ maybe อ่ะมามัม ครั้งเขาเป็นคนมักขนมจีนนะจ๊ะ อืมค่อย เอาไหมเบนเอามามา น้องแค้นเร็ว แม่เมื่อยแล้วแม่แม่สิไปกินข้าวแล้วแม่หิวแล้ว อืม ตีเข่าลูกตาข่อยลูกข่อยซะแล้วโอ้โอ้โอ้เนาะ อืม อืมอืมอืม อ่ะอ่ะอ่ะบายบายแล้วโบกมือวันนี้คุณพ่อจะกินอาหารฝรั่งเขาเนาะ อาหาร midsommar ก็คืออาหารของ ฤดูร้อนสวีเดนนะคะเทศกาลฤดูร้อนของสวีเดน เขาจะทำตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วแม่แป้งวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยแม่แป้งไม่ได้แม่แป้งทำงานนะคะแล้วว่าจะทำตั้งแต่เมื่อวานแม่แป้งพากิน แออส้มตำเนาะ วันนี้แม่กับแม่แป้งก็เฮ็ดขนมจีนอีกแล้วก็เลยเฮ็ดกินผู้เดียวซะเลย แม่แป้งกินน้ำเหล้าอยู่หรอกค่ะอย่าแล้วหน่อยใจเนาะอืม เอามากินขนมจีนน้ำแม่แป้งจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีลุงป้าน้าอาค่ะ ก็วันนี้ก็มากินขนมจีนน้ำยาน้ำแม่แป้งนะจ๊ะเนาะเฮ็ดง่ายๆกินแซ่บๆม่วนๆน้ำกันจ้ะมื้อนี้ก็ป้อนลูกชายไปแล้วเนาะก็เห็นแล้วเนาะว่าเขากินเก่งเขามักขนมจีนน้ำยาเขามัก เขามักอาหารไทยอันนี้ก็ผักสลัดจากสวนจ้ะผักสลัดจากสวนเนาะจ้ะ จากบ่แม่นจากสวนจากระเบียงนะคะผักสลัดจากระเบียง วันนั้นแม่แป้งกินหยังก็ต้องกินน้ำก่อนแล้ว มาเด้อ ขอบพระคุณที่เข้ามาติดชมทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะคะเดี๋ยวแม่แป้งสิไปทยอยตอบคอมเมนต์ทุกๆคนเลยจ้าเด้อช่วงนี้ก็เดี๋ยวมากินอันนี้น้ำกันก่อนจ้ามา แซ่บๆน้ำกันจ้าพี่น้องจ้า ทุน เอ่อไม่มีลูกชิ้นไม่มีขาไก่นะคะก็กินแบบ สบายสบายไปเลยเห็นง่ายๆกินง่ายๆ กิน กินซ้อนหยังกับบ่แซ่บต้องซ้อนอันช้อนเฮาอันเนี่ย ช้อนก็แถมอะไรนะแถมจากผงชูรสบ่ ช้อนส้ม มาเด้อมาเด้อ อืม เผ็ดสุดยอด เผ็ดมากไหม
Eric. Hey, Ken. เผ็ดมากเลย
อืมจะมาจ้องของแม่เองเด้อ
ฮะ
ป้อนไปแล้วเด้อบักละ ชะเง้อชะแงะมองของแม่อีกละ อืม แซ่บอร่อยมากเลย เสียดายแม่ลืมซื้อขาไก่กับไอ้ ลูกชิ้นมาเนาะ
อือฮึ
แต่เพียวๆอย่างนี้ก็แซ่บบ้านๆเท่า อืม แล้ว อืม แล้วมาเตะอันนี้ ขอโทษทีค่ะของของสามสามนิดนึงแค่นแค่นน้องแค่นอย่าเตะอย่าเตะ
ช้ำนิดนึง
อืม คุณน่ะ
Jo, de
หันมามาซื้อยา น้องแฮมโทษทีค่ะน้องแฮมเตะกล้องนะคะ แคน แจ็คกันทอบบทฮอนอมนึงฟังแฮะ Stör mig. På riktigt, baby.
Vad är det han gör?
Han sparkar på den och det skakar.
Du, du får säga så, sluta sparka, brukar jag säga.
Jag har sagt redan.
Han inte lyssnar på dig. Ken, sluta sparka.
อืม น้องแคนจะกินด้วยก่อกวนค่ะ Älskling, ta bort honom.
Kom här, Ken.
Gå till bror, spela,
Vill du sp- vill spela Gummy Life?
spela med, med, med bror.
Gummy Life? Spela Gummy Life, kom.
โอ้โทษทีค่ะ น้องเค้นกวนจ้ะ น้องเค้นกวน สิเอาน้ำอีกไหมสิกินน้ำแม่แป้งอีก ไหม
Gummy Life.
กินบ่ได้อันนี้ป้อนบ่ได้อีหลีเผ็ดกระดอกกระเดีย
Han kollar på den på YouTube, vet du det? Ken Alex? Han kollar Gummy Life.
อืม เผ็ดมากไหม ไก่กอง
Men vem har mus?
นะบ่เคยได้แต่งนำเขา <laughs>
Ta den. Alex. Ta den och ta blå.
คนเป็นแม่นะคะ ตื่นมาก็ยากนำให้ลูกกินยาให้หาเขาให้ลูกกิน
Det här gamla kan de göra den. Det gamla.
อืม
Mm. Du får starta om.
เห็นไหม
För Gamle.
อะไรสินะ อืม แซ่บอร่อยมากค่ะ อืม
Är, är den till Ken, den som är där?
อ่ะ
Okej.
อือหือ โอเคค่ะลุงป้าน้าอาค่ะ มากินให้เบิ้งซื่อๆจ้ามายั่วๆน้ำลายนะคะ ให้ลุงป้าน้าอาหิวตามนะคะจ้าเดี๋ยวแม่แป้งไปก่อนแล้วจ้าเดี๋ยว สิไปป้อนอันนะ แตงโมลูกนะคะ จะไปป้อนแตงโมลูกให้ลูกกินตอนค่ะ เพราะว่ากินข้าวก็ต้องกินหวานนะจ๊ะเนาะ <laughs> จ้าเดี๋ยวไปก่อนแล้วจ้า เจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อที่เข้ามารับชมนะจ้าเด้อเจอกันคลิปใหม่ขึ้นมาเด้อจ้าสวัสดีจ้า